ซีซั่นใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้เริ่มฟาดแข้งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้บรรดาสโมสรในพรีเมียร์ลีกนะครับต่างก็เตรียมความพร้อมสำหรับลุยสู้ศึกซีซั่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นการเสริมทีมเรียกนักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมรวมไปถึงลงเล่นเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเพื่อเรียกความฟิตให้กับนักเตะก่อนที่การแข่งขันจริงจะเปิดฉากขึ้นขณะที่ทางด้าน liverpool นะครับก็มีการเรียกนักเตะเก็บตัวฝึกซ้อมปรีซีซั่นที่ออสเตรเลียในช่วงเดือนที่ผ่านมารวมไปถึงลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับสตุตการ์ดและเรดบูลซัลซ์บวร์กก่อนที่ล่าสุดเพิ่งจะทำศึกฟุตบอลประเพณีก่อนเริ่มซีซั่นใหม่ชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์กับอาร์เซนอลแต่ทว่าพ่ายแพ้จุดโทษพลาดคว้าแชมป์รายการนี้ติดต่อกันเป็นปีที่สองแม้ว่ารายการนี้อาจจะไม่ใช่รายการระดับเมเจอร์ที่ซีเรียสมากนักแต่ทว่าจากรูปเกมในวันที่เจอกับหงแดงแล้วณวันนั้นเราจะเห็นได้ว่าหงแดงที่เจอกับอาร์เซนอล liverpool นะครับมีหลายจุดที่ทำเอาแฟนบอลนั่งดูต้องกุมขมับและน่าเป็นห่วงอยู่ไม่น้อยอะไรบ้างที่น่าเป็นห่วงวันนี้นะครับขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าจะเอามาบอกทีละข้อเลยเริ่มจากจะไม่เสริมทีมจริงหรอนี่เป็นคำถามที่แฟนบอลหลายคนคงคิดเช่นในหัวเดียวกันว่า liverpool จะไม่เสริมใครเพิ่มในทีมจริงหรือแม้จะเบาใจได้ที่ได้คอสตาซิมิคาร์เข้าไปสำรองแอนดรูโรเบอร์สันในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วแต่ตำแหน่งอื่นๆแหละครับยังคงเป็นคำถามที่แฟนบอลก็อยากรู้แม้แฟนบอลจะเข้าใจได้ว่าการไม่เสริมทีมเป็นก็เพราะในช่วงนี้นะครับสโมสรเจอกับปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้รายได้มันหดแต่ทว่าทุกทีมก็โดนกันหมดเราจะเห็นทีมน้องใหม่อย่างลีดยูไนเต็ดนะครับหรือทีมกลางตารางอื่นๆไม่หยุดนิ่งที่จะเสริมทัพมองหานักเตะเสริมแกร่งตลอดเวลาแล้ว liverpool เป็นสโมสรแชมป์จะไม่เสริมใครเข้ามาในทีมโดยอ้างปัญหาพิษเศรษฐกิจหรือแบ่งส่วนไปทำเรื่องศูนย์ฝึกซ้อมใหม่แต่ไม่ยอมแบ่งมาเสริมทีมเลยนี่อาจจะไม่ใช่เหตุผลที่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นักเพราะเงินที่ได้จากการคว้าแชมป์หลายรายการมันก็มีตั้งมากมายจริงอยู่นะครับซีซั่นที่ผ่านมาไม่เสริมทีมแต่ทว่าได้แชมป์เรื่องโชคดีมากๆนะครับซีซั่นที่ผ่านมานักเตะตัวหลักไม่ค่อยประสบปัญหาอาการบาดเจ็บหรือเมื่อเจ็บนักเตะสำรองก็ยังพอทดแทนตัวจริงได้แต่ทว่าซีซั่นนี้ทุกทีมต่างไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาหรือเสริมทัพโดยเฉพาะบรรดาทีมบิ๊กซิกที่เสริมทีมได้อย่างโคตรน่ากลัวดังนั้น liverpool นะครับอาจจะไม่โชคดีแบบซีซั่นที่ผ่านมาก็เป็นได้หากไม่ซื้อเลยนะ เรื่องที่สองกลางสร้างสรรค์เกมไม่ได้จากเกมกับอาร์เซนอลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเห็นได้ชัดว่าหงแดงขาดกลางสร้างสรรค์เกมเมื่อไม่มีจอร์แดนเฮนเดอร์สันมาบัญชาเกมแดนกลางทำให้สามประสานแดนกลางที่คล็อปส่งลงมาในเกมนี้อย่างจอร์จินโยไวนัลดุมเจมส์มิลเนอร์และฟาบินโยนะครับมีสไตล์การเล่นที่คล้ายกันจนเกินไปทำอะไรมากก็ไม่ได้พอเปลี่ยนนาบีเกต้ารวมไปถึงเคอร์ซิสโจลงมาก็ทำให้กองกลางหวือหวาได้บ้างแต่ก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าเกอิต้าเองยังเล่นได้ไม่สุดทั้งรุกทั้งรับเหมือนกักตัวเองอยู่นอกจากนี้ผลจากการที่แดนกลางเชื่อมเกมไม่ได้เก็บบอลก็ไม่ค่อยอยู่ยิ่งเป็นจุดอ่อนไม่ใช่เพียงแต่เรื่องเกมรุกการรับมือเกมสวนกลับเองก็เป็นปัญหาในเกมที่เจอกับปืนใหญ่ที่ผ่านมานะครับแดนกลางปล่อยให้งานหนักจนตกไปอยู่กับแนวรับในการรับมือเกมสวนกลับเรียกได้ว่าถ้าโดนสวนมาไหร่ตอนนี้ทะลุถึงหลังบ้านจนหน้าหวาดเสียวตลอดคำตอบของแดนกลางที่คู่ควรจะมาเสริมทัพก็หนีไม่พ้นตีอาโกอาคันทาร่ากับค่าตัวที่บาเยิร์นตั้งไว้ ยี่สิ ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ซึ่งผลงานที่เตียโก้สร้างไว้กับบาเยิร์นนะครับสาวกหงแดงหลายคนได้แต่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าให้เงินเขาไปเถอะเตียโก้ถือเป็นหนึ่งในกองกลางสารพัดประโยชน์สามารถเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวรับมิดฟิลด์ตัวรุกหลายครั้งจะยืนต่ำแต่ก็สามารถขยับมาเป็นมิดฟิลด์เบอร์แปดได้เตียโก้มีทักษะการครองบอลและจ่ายบอลที่เฉียบคมมีความเร็วก็สูงช่วยเติมเต็มเกมรุกให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยเฉพาะการฉีกออกมาทางด้านกว้างก่อนจะจ่ายทะลุช่อง killer pass ซึ่งตรงนี้นะครับช่วยเพิ่มความหลากหลายในเกมรุกได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเขาจึงเป็นนักเตะที่หงแดงควรคว้าตัวมาร่วมทีมเพราะความหลากหลายสามารถมาเสริมความแข็งแกร่งได้นี่แหละครับเวลาจำเป็นจะต้องหมุนเวียนนักเตะจากโปรแกรมการแข่งขันสุดทีในซีซั่นหน้าแล้วยิ่งจากนัดพบเจออาร์เซนอลแล้วนะครับแฟนหงแดงคงต้องร้องบอกว่าติอาโก้แม่งต้องมาแล้วเฮ้ยเรื่องที่สามแบ็คขวาที่ยังต้องการประสบการณ์เนโก้วิลเลียมแบ็คขวาที่ถูกวางเป็นสำรองของเทรนต์นะครับสอบตกอย่างแรงในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เจอกับอาร์เซนอลรวมไปถึงเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับซาบวกจริงๆตำแหน่งแบ็คขวาของหงแดงนะครับยังคงมีทางเลือกอีกหลายทางอาจจะไม่ต้องเสริมในตำแหน่งนี้แต่ก็คงต้องให้เวลาเนโก้อีกสักหน่อยในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนื่องด้วยความตั้งใจจนเกินไปของเนโก้นะครับทำให้กลายเป็นว่าเขาเล่นไม่เป็นตัวของตัวเองวันพบกับอาร์เซนอลก็โดนพาทัวร์สนุกหากมองย้อนกลับไปเทรนต์เองก็เป็นแบบนี้สมัยได้โอกาสลงเล่นในกับทีมชุดใหญ่ตรงจุดนี้คงต้องให้เวลาเนโก้อีกสักหน่อยปรับทัศนคติอีกสักนิด liverpool น่าจะได้แบ็คขวาสำรองที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มอะไรที่สำคัญสุดๆนะครับเนโก้แม่งต้องห้ามหยุดพัฒนาตัวเองเด็ดขาดเพราะไม่งั้นแล้วอาจจะไม่มีโอกาสให้เขาได้ลงสนามอีกแต่เชื่อว่าเด็กคนนี้แม่งมีของแน่ๆแค่เราต้องให้เวลาและให้โอกาสในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเรื่องที่สี่คู่หูฟานไดเฟอร์จิลฟานไดเป็นตัวหลัก liverpool ที่ไม่พลาดลงสนามเลยสักวินาทีเดียวในปีนี้ลงครบ สามสิบแปด นัดเต็มๆกินเวลาประมาณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ นาทีดังนั้นไม่แปลกนะครับที่พี่เบิ้มแกจะออกอาการล้าอย่างชัดเจนเพราะต่อให้มีดีกรีเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกแต่ทว่าเขาก็เป็นมนุษย์ตดเหม็นมีความรู้สึกเหมือนผู้คนทั่วไปตั้งแต่กลับมารีสตาร์ทฟานไดลงเล่นมาเจ็ดนัดภายในเวลาแค่สามสัปดาห์คิดดูแล้วกันว่าแม่งจะต้องล้าขนาดไหนพักก็ไม่ได้เพราะคู่ขาโจเอลมาติปแม่งเจ็บยาวอีกทั้งตอนนี้เดยันลอฟเรนก็ย้ายออกไปแล้วโจโกเมสก็โชว์ฟอร์มออกทะเลให้เห็นบ่อยๆจะเอาฟาบินโยไปเล่นเซนเตอร์จำเป็นมันก็ยังไม่ตอบโจทย์ระยะยาวหากฟานไดเจ็บหรือต้องพักขึ้นมาจริงๆเรียกว่ามีตัวไว้ใจคนเดียวแม่ก็คือคนนี้นี่เองจุดอ่อนขนาดนี้คงต้องซื้อใครเข้ามาเสริมบ้างแค่เป็นอะไรสำรองก็คงไม่พอต้องทุ่มซื้อตัวหลักให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยอย่างน้อยถ้าหงเลือกที่จะพักฟานไดจะได้มีตัวประคองหากต้องใช้คนอื่นมาลงเล่นแทนคิดไปคิดมาว่าจะเอาใครดีก็นึกไปถึงคาลิดูคูลิบาลีเซนเตอร์แบ็กนาโปลีที่แฟนหลายคนนะครับเชียร์ให้มาจับคู่กับฟานไดแต่ทว่าเรื่องของค่าตัวอาจจะเป็นปัญหาสำคัญซึ่งตอนนี้เองก็ดูเหมือนว่าทีมคู่แข่งรุกคืบในการคว้าตัวแข่งรายนี้นำหน้าไปหลายก้าวแล้วซึ่งถึงตรงนี้นะครับแฟนหงแดงคงคิดเหมือนกันว่าไม่ต้องเป็นคูลิบาลีก็ได้ขอให้เสริมเข้ามาก็พอนะ เรื่องสุดท้ายสามประสานที่โดนจับทางได้ส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่ลิเวอร์พูลได้มานะครับก็คือเกมรุกของทีมก็มีส่วนสำคัญอย่างมากโดยเฉพาะสามประสานแดนหน้าอย่างซาร่ามาเน่และฟิมิโนที่ช่วยกันยิงประตูเป็นกอบเป็นกำจนพาทีมคว้าแชมป์ไปอย่างยิ่งใหญ่อย่างไรก็ตามนะครับในซีซั่นใหม่ที่จะถึงนี้แน่นอนว่าด้วยเกมการแข่งขันที่มากขึ้นอีกทางคู่แข่งตอนนี้ก็สามารถปรับตัวและหาทางรับมือกับสามประสานแดนหน้าได้แล้วแม้ว่าหงจะมีตัวสำรองในแนวรุกคนอื่นที่พัฒนาขึ้นมาอย่างทาคุมิมินามิโนะและเรอานบูสเตอร์ดาวรุ่งของทีมที่โดดเด่นแต่ทั้งสองเองก็ยังต้องการเวลาเพื่อพิสูจน์ดังนั้นเพื่อเป็นการเพิ่มขนาดทีมและความหลากหลายคล็อปควรจะหาผู้เล่นเข้ามาเสริมซึ่งก่อนหน้านี้นะครับแฟนลิเวอร์พูลก็เกือบจะได้เฮเมื่อติโมแวร์เนอร์จะย้ายมาสวมเสื้อหงแดงซะแล้วแต่สุดท้ายก็แห้วกลายเป็นอดีตดังนั้นวันนี้ทีมงานหงลองหาเป้าหมายใหม่อาจจะไปสอยอิสไมล่าซาปีของวัตฟอร์ดรวมไปทั้งอาดามาตราโอเล่แนวรุกร่างใหญ่ของวูฟแฮมตันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่เลวทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงเรื่องน่าห่วงในมุมมองของแฟนลิเวอร์พูลเท่านั้นแน่นอนว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับพร้อมจะให้การสนับสนุนกับทีมต่อไปแต่เมื่ออะไรอะไรไม่เป็นใจนะครับมันอาจจะบ่นบ้างตามประษาซึ่งตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่า เอฟ เอส จี จะยอมจ่ายเงินเพื่อการเสริมทีมใหม่หรือไม่เพราะจากนัดพบอาร์เซนอลนะครับเราเราได้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าหากต้องการป้องกันแชมป์จริงๆลิเวอร์พูลต้องเพิ่มทีมขนาดที่ใหญ่ขึ้นเพื่อต่อกรกับคู่แข่งอีกสิบเก้าทีมที่ไม่หยุดพัฒนาทีมเช่นเดียวกันนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวๆไปกดไลค์ให้เราด้วยนะ